พอต่อเท้าครับ โอ้โห หนึ่งแต้มครับผม <laughs> กบหน่อยแก้ว นะ <laughs> ตัวสำคัญหลุนสำคัญหมดเลยครับ ครับผมก็สวัสดียามสอบพี่น้อง กับป้ามาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผมเมื่อวานนี้มา มาดักตุ่มกบที่ไว้ครับพี่น้อง บ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งครับครับผมมันค่ำแล้ว ก็บอกเป็นหยังเนาะพี่น้อง ใส่ไว้เก้าหลังครับผม มาหลุดนำกัน แล้วเป็นจะได้ครับผม ตุ่มกบเฮาเป็นจะได้เนาะ อีกเดือนนี้เดือนมกราครับผม น้ำก็เริ่มคลอนแล้วพี่น้อง จะได้ตึกตึกตักตักนี่บ่ ใส่อยู่ตามคลองในป่าครับ หลังแรกครับ เจอกบ โอ้ตัวหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง <laughs> กบหน่อยกบหน่อย อ่า ตัวหนึ่งครับผม ตัวพอตัวเท้าครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับผม พอตัวเท้าครับ ไปล้างต่อไปพี่น้องล้างสอง มาแล้วหนึ่งแต้ม มีกบหน่อย ล้างสอง ล้างสองใส่อยู่ปากท่อครับ เสียงดิ่นอยู่พี่น้อง โอ้โห หนึ่งแต้มครับผม <laughs> กบหน่อยแก้ว นะ กบหน่อยครับผมงาม ปุ่นกำลังเป็นหนุ่มครับ สองหลังสองแตกครับผม ไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง เสียงไก่ป่า เสียงไก่ป่าขัน หลังสาม หลังที่สามเป็นไง ตึกตักตึกตักบ่ ตัวบ่ เงียบจีดีพี่น้อง ผมมีครับ หมดมา อยู่คือเก่าครับผม ขันดีไกลจัง ที่เงียบจีรีพี่น้อง อีกบบ่ล่ะ โอ้ยบ่มีครับ ว่างเปล่า ไปล้างต่อไป สองล้างพวกนี้ เป็นไงเป็นไง เงียบจีรีโอ้ โอ้โอ้ย มาเลยครับผมหนึ่งเต็มแถมมีปูนะครับผม เพีย ตัวสำคัญหล่นสำคัญหมดเลยครับ แถมมีปูตัวนึงมีปูเขา ได้หลัง หลังละโต้ พวกเขาชอบ อุ้ย ถืออยู่ครับผมอู้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ เพีย โอ้กินปลาหมดเลย โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้อง ตัวนี้ เจ๋ว งามครับผม พี่น้องล้างต่อไปครับผม สี่แต้มละ เดี๋ยวไปได้ ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่งครับโอ้แต้มหนึ่งครับ นู่นนะ แต้มไม่ปูพร้อม กินปลาหมดเลยครับเหลือตัวหนึ่ง กบหน่อยกบหน่อย แถมไปปลูด้วย เจ้า เก็บก่อนพี่น้อง หลังนี้หลังนี้ อีกจากหลังอีกสองหลัง สองหลังสามหลัง เปี้ยเปี้ย เงียบอ่ะ โอ้งาออกได้ไม่งาเปิดพี่น้อง โอ้ มันตัวใหญ่เติบอยู่ครับงาเปิดได้ โอ้ งาเปิดอีกแล้ว เสียดายครับ งาเปิดงาเปิด ฟ้าวเลยครับผม อืม เนาะเนาะเนาะ เอาต่อไปพี่น้อง ตัวหลุดตัวใหญ่ครับ ตัวหลุดตัวใหญ่ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายพี่น้อง เออ นั่นนะสุดท้าย สุดท้ายบังเปล่า เปล่าครับหลังสุดท้าย เดี๋ยวจากโต๊ะสี่โต๊ะหาโต๊ะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่บ้านพี่น้อง สวัสดีปีใหม่สุภูสุคนเด้อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำรวยสุภูสุคน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้อง นะพี่น้องเบิ่งผลประกอบประกอบการครับผม อันนี้ปลาเหลือครับ ปลาหมอปลาหมอ เต็ม มีกบหน่อยครับผม อืม กู ครับผม ของดึงไว้พี่น้อง <laughs> ผมเมียอ้วนครับนี่จริง แต่ครับผมต้มงาม อืม ปูแถมเอ้ย สวนออกครับ ตัวสองครับผม แต้ม สาม อันนี้แต้มหนึ่งครับ กบตัวใหญ่ครับผม มีแต่หลุนสมีกบ กบใหม่ครับ แต้มสามครับผม เอา นี่หน้าเปิดครับออกได้โอ้เสียดายไปหน่อย ยัง กบค่อยมี แต้มสี่ครับ แต้มสี่เนาะ พอทำงาน หาครับผม ส่วนออกอีกแล้ว แต้มหาครับได้หาแต้มครับ พอปนครับพอปนพออม นี่ครับพี่น้อง หาแต้มครับผม นะครับผมโอเคครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง ทางช่องบ่าวจ๊อบ channel ครับผม หากินแบบบ้านๆนะครับ พอได้ปนอยู่พี่น้อง ครับผม พอได้ปนครับ